ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์วัลลภ หาญณรงค์ชัย อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมวัสดุและเทคโนโลยีการผลิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้จะมานำเสนอโครงการต่อยอดปริญญานิพนธ์ความคิดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการพัฒนายางสำหรับผลิตซีลแกนเพลาในงานเครื่องจักรกลการเกษตร ครับสำหรับแรงบันดาลใจในงานวิจัยนี้นะครับ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ทำให้การใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อทุ่นแรงและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานจึงมีความจำเป็น ซึ่งเครื่องจักรกลการเกษตรที่นิยมใช้ในงานเกษตรกรรมพื้นฐานได้แก่รถแทรกเตอร์และรถไถ ซึ่งสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องเกี่ยว ผานไถ และผานพรวนเป็นต้น โดยการทำงานของเครื่องจักรกลการเกษตรรวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงเหล่านี้ต้องใช้เพลาเป็นส่วนประกอบหลักเพื่อควบคุมการขับเคลื่อนและการหมุนของอุปกรณ์ต่อพ่วง ชิ้นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในชุดเพลาคือซีลแกนเพลาหรือเรียกว่าชาร์ปซีลซึ่งทำหน้าที่ป้องกันการรั่วซึมของจระบีที่อยู่ในเพลาและป้องกันฝุ่นจากภายนอกเข้าสู่ตัวแกนเพลาอย่างไรก็ตามซีลแกนเพลาที่ใช้กันในงานเกษตรกรรมนี้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงส่งผลให้ราคาอะไหล่และต้นทุนการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลการเกษตรเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงเป็นการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ทางด้านวัสดุศาสตร์ในการพัฒนาสูตรยางที่เหมาะสมสำหรับผลิตเป็นซีลแกนเพลาโดยยางที่ใช้คือยางไนไตรหรือยาง เอ็น บี อาร์ ซึ่งมีสมบัติทนน้ำมันได้ดี นอกจากนั้นงานวิจัยนี้ยังประยุกต์ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ช่วยในทางวิศวกรรมหรือ Computer Aided Engineering ในการออกแบบชิ้นงานรวมถึงแม่พิมพ์ในการผลิตซีลแกนเพลา สำหรับงานวิจัยนี้จะแบ่งงานวิจัยออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกคือเป็นการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นของซีลแกนเพลาตั้งแต่การออกแบบการใช้งานอายุการใช้งานและการทดสอบสมบัติต่างๆของซีลแกนเพลา จากนั้นจะเป็นการวิจัยในส่วนที่สองคือการพัฒนาสูตรยางสำหรับผลิตซีลแกนเพลาในงานเครื่องจักรกลการเกษตร โดยงานวิจัยนี้จะแปรผันปริมาณเขม่าดำและสารตัวเติมต่างๆ และทดสอบสมบัติของซีลแกนเพลา โดยสมบัติที่ทำการทดสอบได้แก่ สมบัติความต้านทานแรงดึง สมบัติความแข็ง การคืนรูปภายหลังการกดอัด การทนต่อการเสียดสี และเมื่อได้สูตรยางที่เหมาะสมจะทำการอัดขึ้นรูปสูตรยางที่ได้เพื่อผลิตเป็นชิ้นงานซีลแกนเพลาเพื่อใช้งานต่อไป และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการออกแบบชิ้นงานและแม่พิมพ์ เมื่อเราออกแบบชิ้นงานและแม่พิมพ์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากนั้นจะทำการจัดสร้างชิ้นงานตามรูปแบบที่ได้จัดการออกแบบได้เป็นแม่พิมพ์ขึ้นมา และหลังจากนั้นเราจะนำแม่พิมพ์ที่ได้ไปทำการผลิต โดยจะเอาแม่พิมพ์ไปทำการขึ้นรูปร่วมกับสูตรยางที่เราได้พัฒนาขึ้น จะกลายเป็นชิ้นงานสำเร็จรูปตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ โดยประโยชน์ของงานวิจัยนี้นะครับ ก็คือเรามุ่งหวังว่าเราจะสามารถผลิตซีลแกนเพลา ซึ่งสามารถใช้งานได้ภายในประเทศเพื่อทดแทนการนำเข้าซิลแกนเพลาจากต่างประเทศ และนอกจากนั้นเรายังสามารถใช้เทคโนโลยีทางด้านวัสดุในการออกแบบและพัฒนาชิ้นงานสำหรับผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ของเครื่องจักรกลได้ภายในประเทศครับ ครับ ขอบคุณครับ